สวัสดีค่ะ ดิฉัน นิสิตเภสัชศาสตร์ นงนภัส โสตางกูล วันนี้จะขอพาทุกท่านมารู้จักกับโรคชิคุนกุนยาค่ะ โรคชิคุนกุนยานะคะ ชื่อโรคชิคุนกุนยาเนี่ยมาจากภาษาท้องถิ่นในทางใต้ของประเทศแทนซาเนียที่เป็นต้นกำเนิดของโรคนี้ค่ะ หมายถึงเจ็บจนบิดงอตัว ในภาษาไทยเรียกโรคนี้ว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลาย โรคชิคุนกุนยาเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชิคุนกุนยาที่มียุงลายเป็นพาหะที่สำคัญ โดยการระบาดของโรคมักเกิดในฤดูฝน เพราะมีน้ำขังตามที่ต่างๆค่ะ โรคชิคุนกุนยาสามารถติดต่อได้หลายทางด้วยกัน ได้แก่ ติดต่อผ่านยุงลายสวนและยุงลายบ้านที่มีเชื้อไวรัสไปยังคนที่ถูกกัด ติดต่อจากมารดาที่มีเชื้อไปยังทารกในระยะแรกคลอด รวมถึงการติดต่อผ่านทางเลือด เช่น การให้หรือรับเลือดที่มีเชื้อไวรัสค่ะ สำหรับสถานการณ์การระบาดในประเทศไทย อ้างอิงข้อมูลจากกองโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรค พบว่าในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอัตราการเกิดโรคอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ต่อ หนึ่งแสน ราย โดยสามารถพบในเพศชายและหญิงเท่าๆกันค่ะ โดยพบมากที่สุดที่กรุงเทพมหานคร โดยระยะเวลาตั้งแต่ถูกยุงที่มีเชื้อกัดจนกระทั่งแสดงอาการของโรค หรือที่เรียกว่าระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ในระยะสัปดาห์แรกของการติดเชื้อจะสามารถพบเชื้อไวรัสในกระแสเลือด ซึ่งหากถูกยุงกัดในระยะนี้ ยุงจะสามารถนำเชื้อไปแพร่ต่อผู้อื่นได้ค่ะ เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายบริเวณผิวหนัง จะเป็นบริเวณแรกที่มีการแบ่งจำนวนของไวรัส จากนั้นไวรัสจะเข้าสู่กระแสเลือด ต่อมน้ำเหลือง และกระจายไปที่อวัยวะต่างๆ ได้แก่ กล้ามเนื้อ ข้อ สมอง หัวใจ ตับ และไต ทำให้มีอาการทางคลินิกตามมา โดยอาการของโรคชิคุนกุนยา คือ มีไข้สูงฉับพลัน โดยอาจสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สอง วัน หลังจากนั้นไข้จะลดลงอย่างรวดเร็ว มีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว คลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย มีผื่นแดงตามตัวแต่ไม่คัน ลักษณะเป็นผื่นแดงไม่นูนมาก มักหายไปภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน และมีอาการปวดข้อตามหลังอาการผื่นภายใน หนึ่งถึงสิบ วัน อาการปวดข้อมีตั้งแต่อาการน้อยจนปวดอย่างรุนแรงหลายข้อ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของโรคนี้ โดยอาจจะมีอาการปวดบวม แดง อักเสบ ของข้อที่มีขนาดเล็ก ทั้งบริเวณข้อนิ้วมือ ข้อมือ ข้อนิ้วเท้า ข้อเท้า รวมถึงเข่า ข้อต่อของแขนและขา และมักจะเป็นทั้งสองข้างเหมือนๆกันค่ะ โดยร้อยละ สิบถึงห้าสิบ ของผู้ป่วยโรคชิคุนกุนยา มีอาการเรื้อรัง ได้แก่ ปวดข้อ ข้ออักเสบ ปวดกล้ามเนื้อ และอ่อนเพลีย นอกจากนี้ในผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบอยู่เดิม เช่น รูมาตอยด์ อาจจะทำให้อาการกำเริบขึ้นมาได้ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างโรคชิคุนกุนยากับโรคไข้เลือดออกกันค่ะ ในอาการแรกเริ่มในโรคชิคุนกุนยาจะมีอาการไข้ ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ ตาแดง ผื่น ส่วนโรคไข้เลือดออก อาการแรกเริ่มคือไข้ ปวดข้อ ผื่น ปวดศีรษะ สำหรับลักษณะการปวดข้อและกล้ามเนื้อในโรคชิคุนกุนยา คือมีข้ออักเสบหลายข้อ โดยจะมีอาการสมมาตรกันทั้งสองข้าง และมักเป็นกับบริเวณข้อเล็ก เช่น มือ เท้า ส่วนในโรคไข้เลือดออกจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อรุนแรงบริเวณหลังส่วนล่าง แขน และขา หากมีอาการปวดข้อมักเป็นที่ข้อเข่าและหัวไหล่ค่ะ สำหรับการกระจายของผื่นในโรคชิคุนกุนยา ผื่นมักพบบริเวณลำตัว แขน และขา อาจพบที่ใบหน้า ฝ่ามือ และฝ่าเท้าได้บ้างในบางราย ในโรคไข้เลือดออก ผื่นมักกระจายที่แขน ขา และใบหน้าเป็นหลักค่ะ ในส่วนของอาการแทรกซ้อน ในโรคชิคุนกุนยาอาจพบอาการปวดข้อเรื้อรังได้ ไม่ค่อยพบอาการแทรกซ้อนทางระบบประสาท ส่วนโรคไข้เลือดออก อาการแทรกซ้อนจะรุนแรงกว่าโรคชิคุนกุนยา อาจพบภาวะช็อก หายใจลำบาก หรือภาวะเลือดออกได้ค่ะ การวินิจฉัยนะคะ อาศัยจากการซักประวัติ การตรวจร่างกาย และการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ โดยในวันแรกๆที่ติดเชื้อเนี่ยอาการอาจยังไม่ชัดเจน ผลการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดอาจมีค่าที่ปกติ หรือมีเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดต่ำเล็กน้อยได้ ผลการตรวจพื้นฐานอาจจะแยกไม่ได้จากการติดเชื้อไวรัสตัวอื่นๆ การยืนยันการวินิจฉัยอาจจะต้องส่งตรวจหาพันธุกรรม หรือ พี ซี อาร์ หรือเพาะเชื้อจากเลือดในช่วง สองถึงสาม วันแรกที่มีอาการ แต่เนื่องจากโอกาสเพาะเชื้อได้ต่ำจึงไม่นิยมทำกันค่ะ หรือวินิจฉัยโดยการตรวจหาภูมิคุ้มกันหรือที่เรียกว่าแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสชิคุนกุนยา ซึ่งสามารถส่งตรวจได้ในโรงพยาบาลใหญ่ๆค่ะ สำหรับการรักษาโรคชิคุนกุนยา ในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาจำเพาะโดยการใช้ยาต้านไวรัส โดยทั่วไปผู้ป่วยมักมีอาการไม่รุนแรงและสามารถหายได้เอง การรักษาจึงเน้นให้รักษาแบบประคับประคองตามอาการเป็นสำคัญ ประกอบไปด้วยการพักผ่อน การให้สารน้ำที่เพียงพอ หากมีไข้ให้เช็ดตัวลดไข้ และสามารถทานยาพาราเซตามอลได้หากมีไข้สูงหรือปวดข้อ หากอาการปวดข้อไม่ตอบสนองต่อยาพาราเซตามอล กลุ่มต่อไปที่แนะนำคือ ยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือ เอ็นเซด เช่น ไอบูโปรเฟน ไดโคลฟีแนค นาพร็อกเซน อย่างไรก็ตาม พบว่ามีรายงานการติดเชื้อร่วมกันระหว่างโรคไข้เลือดออกและชิคุนกุนยา ซึ่งหากผู้ป่วยได้รับยาที่มีผลต่อการทำงานของเกล็ดเลือด อย่างยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะเลือดออกได้ จึงมีคำแนะนำให้วินิจฉัยแยกโรคไข้เลือดออกในผู้ป่วย ก่อนพิจารณาให้ยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ค่ะ สำหรับผู้ที่มียาอยู่เดิมที่ใช้ในการรักษาโรคร่วม ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อติดตามอาการและการใช้ยาอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ มีคำแนะนำให้ทำกายภาพบำบัดร่วมกับการใช้ยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ยาสเตียรอยด์ และยาต้านรูมาติกที่ปรับเปลี่ยนการดำเนินโรคหรือ ดีมาร์ด เช่น เมโทรเทรกเซต ซัลฟาซาลาซีน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ สำหรับการป้องกันโรคชิคุนกุนยา ในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุด คือการป้องกันการถูกยุงกัด และควรมีการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างสม่ำเสมอ เช่น บริเวณน้ำที่ยุงอาจไปวางไข่ รวมถึงทำความสะอาดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับการป้องกันในทารกและเด็ก ควรสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด ฉีดสเปรย์กันยุง ยกเว้นในเด็กอายุน้อยกว่า สอง เดือน ไม่ควรฉีดสเปรย์กันยุงค่ะ และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงที่ประกอบด้วยน้ำมันยูคาลิปตัส หรือพาราเมนเทนไดออล ในเด็กที่อายุน้อยกว่า สาม ปี สำหรับการป้องกันในผู้ใหญ่ คือสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด ไม่ควรฉีดสเปรย์ป้องกันยุงให้ถูกผิวหนังโดยตรง หากไม่ใช่สเปรย์สำหรับฉีดบริเวณตัว หากจำเป็นต้องใช้ครีมกันแดด ให้ทาครีมกันแดดก่อนแล้วจึงใช้สเปรย์กันยุง และควรปิดประตูและหน้าต่างให้สนิทหรือมีมุ้งลวดค่ะ จบไปแล้วนะคะกับโรคชิคุนกุนยา หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากร้านยาสุณีเภสัชค่ะ